มันเดินเล่นในเมืองค่ะ ตอนนี้ใกล้จะสองทุ่มแล้ว ใกล้จะสองทุ่มแล้วนะคะ พาไปเดินดูไฟค่ะ แล้วไปดูกันนะคะ เดินดูไฟค่ะ นี่เห็นไหมคะ สวยเลย นี่เป็นรูปม้วนหาง <laughs> นี่ค่ะในเมืองค่ะ ในเมืองหลิงเช่อปิ้ง อันนี้ตึกเขาทำนะคะ สี่ห้าปีเพิ่งเสร็จนะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่เข้ามาทำการค้ากันแล้วเนาะ นู่นค่ะ ในเมือง โอ้ยไฟสวยเลยค่ะ ใกล้จะคริสต์มาสแล้ว ที่ต่างประเทศเนาะวันที่ยี่สิบสี่ เขาฉลองกูดยูน ก็คือวันฉลองวันขึ้นปีใหม่อะค่ะ นะคะนะคะใกล้แล้ว วันนี้วันที่ยี่สิบแล้วพรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ครับพี่เฟิร์น พอเพิ่นเป็นโรคหยัง
พ่อ
เออ
อายุเท่าไหร่ เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองโอ้เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
ตั้งใจ
อืม
เราป่วยมาเป็นสิบกว่าปียี่สิบปีแล้ว
เออ
แต่ว่าปีนี้หนักแน่นะ
จังใดเฮาก็ต้องทำใจไว้แหละเอ้ยเอ้ยพ่อแม่เจ้าก็ตายเบิดแล้วแหละอืม
ทำใจ ไปบ๊ายบายโชคดี
จ้ะ โชคดี โชคดีค่ะพี่เฟิร์นขอให้พี่เฟิร์นโชคดีเด้อค่ะเด้อ คนไทยนำกันค่ะพ่อเพิ่นบ่สบาย บ่สบายมาโดนแล้วล่ะเพิ่นเก้าสิบกว่าปีแล้วเนาะเก้าสิบสอง โอ้ยเงือดหลายทางนี้มันทางต่างประเทศมันงามอีหลีเด้อค่ะเด้อ อืม สวยเอ่ยสวยงามอารามผิว อืม ค่ะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันเป็นวันคริสต์มาสกูดยูนของประเทศสวีเดนค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปบ้าน ฟาฟาฟามูลนะคะ ก็คือพ่อแม่แฟนค่ะ ก็คุณปู่คุณย่าของเรานั่นเอง เราเดินทางไปกับน้องแจ็ค เราไปบ้านใครลูก
เออ farmor farfar.
อืม ก็ไปกับสามีด้วยนะ มาร์ท
Mm. Vi ska åka till mamma och pappa nu.
What โอเค
Mm.
วีเทป
Fira jul.
Fira jul เซเย็น
Fira jul.
Fira jul นี่มาถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านฟาฟาฟามูลแล้ว เฮ้ยนี่น้องแจ็ค สวัสดีครับ อุ้ย อย่าเพิ่งปิดไฟดิที่รัก
Mm.
อืม นี่เฮ้
Nu vart du. Hej, hej.
ไปไปไปบ้านพ่อคุณแม่กัน
Ja. Mm. Jo.
น้องแจ็คไปละ น้องแจ็คเข้าไปละ นี่ บ้านแม่กับพ่ออยู่นี่นะคะ Hej hej mamma. Välkomna.
Välkommen in!
God jul mamma. อืมทอมต้นไว้แล้ว นี่มีทอมต้น อู้ทอมต้น <laughs> น่ารัก น่ารัก ลาลาลา ทอมต้น ทอมต้นตัวใหญ่ด้วย นี่เราของขวัญมาจับกับแม่นะคะ นี่มามา มามามี จัดไว้ Jättefin mamma from Thailand.
Ja. Är du hungrig?
<laughs> ไหน Little bit.
Ja, men Jack är hungrig.
อ๋อ
Ja.
Vi äter mat แล้วมามา
Ja.
เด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  ดีเด
Oj.
เฮ้ป้าป้า
Hallå, hallå.
ให้บ่ได้เด้อ
Hej då.
Hej då.
เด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  ดิงดิงดิง ดิงดิงดิง
Det här är ju färdigt.
นี่ค่ะ มาดูกันนะคะ โอ้โห คุณแม่จัดทอมเต้นเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วค่ะ ลาลาลา Mamma cooking vi äta jul god jul mamma.
Ja.
Äta julmat.
โอเค
Ja, vi har ju.
นี่นะคะ อาหารคริสต์มาส อันนี้ของมาร์ค มาร์ค
Mm.
พอเด้
Jajamän.
นั่นของน้องแจ็ค แจ็ค
ครับ
เป็นไงลูกอาหารคริสต์มาส
โอเคครับ
มาม่ากำลังจะกิน เฮ้มาม่า
Hej då. Hej på dig då.
ให้ไป <laughs> อุปปะป้าแหม
Jag skulle
Tjena.
เชียร์นับ
Tjena.
อืม นี่นะคะ ก็ได้ นี่แซลมอนเนาะ แซลมอนหมัก
Mm.
น่ากินมากค่ะ นี่ค่ะ อาหารคริสต์มาสเขานี่ของ เจี๊ยบนะ
Det var så mycket svar så fulla Anders.
นี่ของเจี๊ยบ ค่ะ หมู หมู มัน
Många fick den nya boken av mig med Camilla Smedberg.
มัน วันนี้นู่นไก่น้อง หนุ่ยให้มา
Då sa han innan, ja den här boken, den,
ไก่ย่างวิเชียรเนาะ กำลังนึ่ง อยู่
det var inte mycket att läsa, sa han.
ค่ะ
Och jag har, fick ju min signerad, han har ju köpt den då. Ja, sa jag till dig.
หลังจากทานเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลุ้นการจับฉลาก แล้วก็ของขวัญให้กันและกัน พ่อก็เก็บของ ทำความสะอาด พ่อน่ารักมากเลย ป้าป้า แต่ดะ แจ้ดะแฟดีกว่าป้าป้า อื
Mm.
ม นี่ตรงเต็ม เฮ้ย pappa
Nej.
โอ้ jättebra pappa ค่ะ เนี่ย คุณแม่กำลังนะคะ จะทำของขวัญ แล้วจับกันทุกๆปีคุณแม่ทำแบบเนี้ย Mamma make uh, every year แล้วมาม่าฮะ every år
Varje år.
Varje år อืมค่ะคุณแม่ทำเนี่ยจะมีของขวัญ <laughs> จะมีเงิน จะมีของมีค่ามากเลยคุณแม่ทำมาสุดยอดมากค่ะ อืมนี่ค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรไปบ้างนะคะ
Det ska vara en på en i
เฮ้ยมามาแจ็ค kan börja först เหรอ
Jag ska börja.
เดี๋ยวแจ็คเขาจะมาจับของขวัญนะแจ็คจิงจังจิงเจชิงชงชุยชงชงชุยดูดิดูลูกไหนดูดิ
Jag läsa Mats.
อืม
Vad står det på det?
หมายเลขที่ได้ Ett hundra procent ett hundra มาได้เงินลูก
Tack så mycket.
วู้ อาคันนี้แม่มั่งลูก
อืม
แจ็คกินตรงไหนลูกเมื่อกี้นี้
นู่นเออแค่นั้นแหละ
นี่เหรอลูก
ฮะ
ไม่หยิบอันแรก
Anders, du kunde ju nästan ta.
คุยอะมามาอ้า Tack så mycket.
อืม
Ja, ja, ja. Ja. อะไรเอานุ่มมะนุ่มมะนุ่มมะ
Nummer tre
อืม
har jag.
อ๋อ
Vad står det på lappen då?
ไหนเนี่ย papper papper
Pläd.
แพลต
Pläd.
โอ้
Den där. Oj, tack så mycket.
เด้
Nu är det pappa.
jättefin อ๋อ
Ja.
โอ้ Vad pappa?
Jag vet inte vad det är.
ทอม ทอมเต็ม
Tomte. Tomte.
Tomte.
Oj.
Ja, jättefin pappa.
ครับ
Tack så mycket.
Och så är det mamma då.
มามะมามะนี่แม่แม่แม่
Lika igen.
จุ๊บ
Trisslotter i ett kuvert.
อืม
Ja.
ลอตโต้
Jag lösa och då, får, då gjorde jag så.
มีฮอลโต้สู้
อืมลอตเตอรี่
Ja,
ฮะว่าอะไร
Trisslotter.
ที่ลอตเตอ
Trisslotter och skrapa.
อ๋อ
อ๋อ
ลอตเตอรี่
อ่า
Mamma då.
Oj.
Oj! Oj, tack så mycket. Mm. Det var inte dåligt.
อันนี้ from แจ็ค
อืม โอ้
อันนี้ from แจ็ค
ตา
Gift for มาม่าป๊าป๊า
Ja, det kan pappa få då. Ja.
Åh, tack. Herregud, tack så mycket.
อืม
Så var det andra paketet med.
อ๋อ
Jajamän.
มันมัน gift for you อันนี้มา
Det är till mamma.
โอเคมามา
Oj!
Så har du en liten där som är till Ian.
Jag har mängder här som jag fått från barnen och det.
Ja.
De var ju bara ett par.
ของขวัญเยอะเลยค่ะคริสต์มาสปีนี้คุณแม่กับคุณจริงจริงจริงนี่มาดูกันค่ะ มาดูนะคะนี่
Det här
นี่ค่ะ
har
คุณแม่ให้
Mats, den har pappa Gustav
ดูสิคะ เงิน
Ja, det kan vi titta på.
เงินเยอะแยะเลยค่ะ
och Stefan och Emma.
ดูสิคะ เงินเยอะแยะเลยค่ะ
Det är öl och.
Oj då.
Stället där borta där vi kom.
Då är det superhjärta då.
Ja, jag kommer att ihjäl honom, det ja.
เงินทั้งนั้นเลยคุณ แม่
Jag vet inte hur mycket flaskor jag har.
ดูสิคะหนามากเลยเงินเต็มเลยค่ะเนี่ยโอ้เฉพาะเนี่ยโอ้ยตายแล้วคุณ แม่
Fick du några pengar?
ให้โซมิเกตแม่กัน สามพันค่ะ อืมแค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะแล้วของขวัญอีกเยอะแยะเลย
Ja.
แล้วแฟนก็ได้ลูกชายก็ได้
Fast jaha, det, det är samma, fast det är något annat blå. Finns det samma färg på
Herregud.
ดูที่คะเขาเปิดของ ขวัญค่ะ
Var det här färdigt?
Jajamän.
Och jag klippte ju sönder det, men det måste jag ju.
Ja, men.
โอ้
Titta så fint.
ทอมเตัน
Vart har ni köpt den där?
อ๋อ
På...
Rusta. Och den där
ตายแล้วคุณแม่ซื้ออย่างดีเลย
Ja.
Det är ju ett sånt där vinterland.
เออ
บ้านเงิน
Och den där brasan där
ฮะ
บ้าน เงิน
köpte vann vi ju förra året.
บ้านเงิน ไปชมต้น
Det står något här.
Ja, läs det här.
แล่ซะ
De här ska jag ha till att köpa nya däck till bilen.
อืม อืม
Och sen har du
Två nya i garaget.
Ja.
อ๋อ
Oj.
Ska du köpa hos John?
Ja.
Oj!
<laughs> Jättefin mamma.
Oj, så fin!
Ja.
Oj.
ให้สามีนะคะ กำลังเปิดค่ะ
Glada att ha just dig som vår moster. Allt du gör för oss och för våra barn. Allt ifrån att på granar varje år vara din personliga telefonuppdaterare till att du alltid finns där om vi vill prata.
อืม
Nu vill vi hitta på någonting tillsammans med dig och Anders. Vi tänker att när det närmar sig sommaren så åker vi mot Västervik för att åka lite båt i skärgården och för att äta och fika gott. Vi väljer en dag närmare sommaren och en dag när solen kommer att vara närvarande, önskar Emma och Viktor med familjen.
Då fick du då när jag Hjulström var här.
นี่เราก็ได้ของขวัญกันเยอะแยะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะก็นี่ของขวัญที่คุณแม่ อันนี้ที่จับฉลาก
Till Ida.
ค่ะ นี่ก็ของขวัญ ที่คุณแม่ให้มา
Och här fick,
แล้วก็มีอันนี้
här fick jag en almanacka från barnen.
ด้วยที่จับฉลากเดี๋ยวจะ ขูดนะคะ
Och sen fick jag ifrån barnen med en
แจ็คขูดให้แม่ที่ว่าจะได้อะไร
Elsa också. Här utav Marie.
ไม่ได้เลยเลย
Är du ledig helg eller?
ไม่ได้เลยนะคะ มีหนึ่งล้านอยู่สอง อัน
Ja, hon är ledig kanske
ไม่ได้
imorgon.
อันนี้นะคะ ไม่ได้เหมือนกัน
หนึ่งล้านต้องมาแล้วแม่
ฮะ
หนึ่งล้านต้องมาแล้ว
ไม่ได้เลย
Vinner ni något?
ไม่ได้ไหน ไหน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  N ทู D เอ็นมาลูก ไม่เป็นไร
Man
อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะ สรุปทิ้งไปหมดเลยนะ โอเคค่ะ ได้ทองด้วยนะเนี่ยได้ทองด้วยเด็ก หกสิบปีแล้ว ทองจริงๆนะไม่ใช่ของเล่นค่ะ
Det är guld, ja.
เออคุณ เลลี่นะ joking นะ joking แจ็คแกใส่ไหมลูกใส่ได้ไหม
ไม่ชอบ
หนูไม่ชอบทองเหรอลูก ก็วันนี้นะคะก็ ก็มาฉลองวันที่ ยี่สิบสี่เป็นวันคริสต์มาส
Har ingen säng kunde vi
ของ ทุกๆปีจะมาบ้านแม่กับพ่อ
så den där fina tomtesängen
เราก็มา ร่วมสนุกกันมา จับฉลากได้ของ
ska det ju inte vara massa tompapper i den, där kan hon ju ha saker i alla fall.
ขวัญสนุก เฮฮาค่ะ ยังไงเจ๊ก็ฝากติดตามนะคะเดี๋ยวเจ๊ก็จะถ่ายภาพ
Har du tagit upp ditt, Mats?
สวยๆงามๆใน ประเทศสวีเดนนะคะ
Vad fick du på julafton?
ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ เห็นกันนะคะ แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Ja, som har jobbat där nere hela livet eller
บ๊ายบายค่ะ
Ulla-Britt gick in.